สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาประกอบโต๊ะทำงานของ IKEA ให้ดูกันค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปอยเคยมารีวิว top โต๊ะอันนี้ไปแล้วนะคะ เป็น top โต๊ะรุ่น ลินมูน ค่ะ ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ปอยเอามาใช้โดยวางซ้อนกับโต๊ะตัวเดิมที่มีอยู่ค่ะ วางซ้อนแบบนี้นะคะ ทีนี้พอใช้ไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าวางซ้อนกันแบบนี้ใช้ไม่ค่อยสะดวกค่ะ ปอยก็เลยตัดสินใจไปซื้อขาโต๊ะที่ใช้ร่วมกันได้มานะคะ เป็นขาโต๊ะรุ่น อดิล อันนี้ค่ะ อันนี้ราคาขาละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สำหรับขาโต๊ะขาหนึ่งก็จะมีตัวขาโต๊ะค่ะ จานสำหรับเชื่อมขาโต๊ะกับท็อปโต๊ะนะคะ แล้วก็น็อตค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะประกอบให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ปูผ้ารองเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีแค่ไขควงอันนี้ค่ะ ที่มุมโต๊ะแต่ละมุมนะคะ จะมีรูอยู่ห้ารูนะคะ เราก็เอาจานวางลงไปให้ตรงกับรูค่ะ นี่ค่ะ วางแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาน็อตที่เขาให้มา ใส่ลงไปตรงรูค่ะ แล้วก็เริ่มไขได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไขลงไปทั้งห้าตัวเพื่อตรึงตัวจานอันนี้ให้อยู่ก่อนนะคะ แล้วก็ไขลงไปให้สุดเลยค่ะ นี่ค่ะ ไขสุดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาขาโต๊ะหมุนติดลงไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี้ก็ทำให้ครบทั้งสี่ข้างเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายปอยจะเอาสติกเกอร์สักหลาดวงกลมแบบนี้ติดที่ใต้ขาโต๊ะนะคะ พื้นจะได้ไม่เป็นรอยค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประกอบไม่ยากแถมยังได้ความภูมิใจด้วยค่ะ ที่สำคัญโต๊ะตัวนี้ราคาไม่แพงเลยนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ